โปรเจกต์พิเศษครับสำหรับ Isuzu V Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road ตัวจริงทุกเส้นทาง สู่ สาม location unseen ของไทยครับ โดย episode หนึ่งนะครับ จะเป็นการพิชิตอุปสรรคเส้นทางโหดนะครับ แห่งสายน้ำและหุบเขาที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ส่วน episode สองนะครับ ก็จะเป็นการท่องเที่ยวในสไตล์ออฟโรดตาดูดาว เท้าย่ำทรายที่หาดพลกายและหาดชมดาวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี และสุดท้ายครับ episode สามครับ ร่วมสัมผัส unseen เมืองไทยครับ ลุยเกาะเดียวเหมือนเที่ยว สาม ประเทศครับ ที่เกาะพระทองจังหวัดพังงา และก็เป็นการสร้างกระแสครับให้กับโปรเจกต์นี้อย่างสมบูรณ์และต่อเนื่องครับสำหรับคอนเทนต์ Isuzu V Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road ครับ
ครับสำหรับความภูมิใจนะครับในผลงานภาพชุดนี้ครับก็จริงๆแล้วมันเป็นความประทับใจในตลอดช่วงเวลาในการเดินทางของผมนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชื่นชอบในการท่องเที่ยวแบบ adventure แบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งได้เดินทางไปกับแคมเปญนี้กับโปรเจกต์นี้ตลอดระยะเวลา สิบสอง วันกับทีมงานนะครับกับ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เนี่ยนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออในฐานะช่างภาพเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันมันสนุกและตื่นเต้นทุกครั้งครับและยิ่งได้มีโอกาสเก็บภาพต่างๆภายในการทำงานไปด้วยเนี่ยมันยิ่งว่าดีมากๆสนุกสุดๆประทับใจสุดๆไปเลยครับ